เฮ้ยอะไรเล่าฟังก่อน
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับชมการแสดงไปเรื่อยครับ
รอก่อน
เอา
เฮ้ยเอาเฮ้
ช่วยด้วย
น้องสาว
เฮ้ย
พี่ไปไหนแล้วกลับมานี่ก่อนกลับมานี่ก่อน
เฮ้ย นี่ครับเฮ้ย
เฮ้ยไอ้พวกเดียวกันใจเย็นพี่มึงตีศาสตร์เลยดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยไอ้น้องดูท่าจะมีเรื่อง
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เตี้ย เฮ้ยเรียกให้พ้อหน่อยเว้ย
มึงนี่ชั่วจริงเลยไล่ป้ากูอีกเข้ามาเนี่ยฮะ
เร็วจริง เฮ้ย มึงมาขวางทางไว้อยากมีเรื่องหรือไง
ผมไม่อยากมีเรื่องอะไรแต่ผมอะอยากมีเรื่องเหรอเฮ้ย
และตีกู
พี่ จะมีเรื่องเหรอ ท้าก่อนพ่อหนุ่ม มึงมาสามคนอยากเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมากใช่ไหม
กูไม่ใช่พระเอกกูตลกขี่หมูกูรู้
ขี่หมูด้วย ที่มึงมาขวางมึงจะมีเรื่องกับกูใช่ไหม
กูมีเรื่องทำไมอ่ะ
จะมีเรื่องใช่ไหม
ได้
กูไปก่อนขากูเจ็บ
ไอ้บันไลไส้หมาอยู่ดีก็ไปขับชนมันซะตาย
ไอ้อันนี้ว่าลุงแม่งเลย
รู้ไหมเลย
เฮ้ยเฮ้ย มึงจะลุมกูอย่างนั้นเหรอ พวกกูเยอะไปอ่ะเอางี้ดีกว่าตัวตัวนี่กล้าไหมมาได้
เฮ้ยระวังตัวเพื่อน ระวังตัวระวังตัว
เฮ้ยอย่าลุมนะเว้ย
ไม่มีลุงเว้ย
เฮ้ย
สุดยอด เฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะมึงอะไรเนี่ย
พ่อมึงตายเหรอ มึงมาทำไมเนี่ย
ก็มาโยนให้กูเนี่ย
ใครเขาโยนให้มึงล่ะ
ก็มันนะ
โอ้ พี่ เป็นไรอ่ะ
เหนื่อย
เหนื่อยไงเลยโยนดาบให้ผมผมเลยฟันกันเองเลย
เหนื่อย
ดีจริงๆไอ้ส้นตีน โอ้ยไปสู้กับมันนนมึงอะไปพงศักดิ์จัดการเลย
เฮ้ย สัญญาไม่ดีมึงต้องรับการสั่งสอนใช่ไหม ฟาดหางเลย ปล่อยไปก่อน
กูเกลียดถุงน่องมึงจัง
ไม่มีตังค์ซื้อถุงเท้า
ฮะ
ไม่มีตังค์ซื้อ
โอ้หน้าด้าน
อุตส่าห์มาช่วยเราไว้เนี่ย
ถุงเท้ามันแพง
ไปขอบคุณเขาสักหน่อยนะได้
โอ้โห ลงไปกูไม่เจอตังค์เลยดิ นี่
โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ
จ้าจ้าจ้า
ที่มาช่วยพวกฉันสองคนเอาไว้ค่ะ
ไม่มีอะไรเสียหายใช่ไหมจ๊ะ
โอ้ไม่เป็นอะไรค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุยกับเพื่อนเลย
ได้ค่ะ
จัดให้กูจัดให้เลยคนเนี้ย
เดี๋ยวจัดการเอง
ฮะ
เดี๋ยวสีขาวกูจัดการเอง
สีขาวมึงเอาให้
เออ
ทำไมเหลือขี้ให้กูตลอดเลย
มึงอย่าไปมองผู้หญิงแบบนั้นดิเพื่อน
เหรอ
รูปร่างเขาอาจจะประทุนนิดจิตใจอาจจะดี
พูดอีกพูดอีกแน่
มึงใช้คำพูด
พูดซะชัดเลย
เดี๋ยวฉันขอก่อนนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
สวัสดีครับคุณคนสวย
สวัสดีค่ะ
น่ารักจังเลยมีแฟนยัง
ว้าวพูดอะไรเนี่ยเขินนะเนี่ยมัน
เขาอาย
เพื่อน เขาบอกว่าผู้หญิงตกเนี่ยผู้หญิงรักเรา
ผู้หญิงตบผู้หญิงรักผู้หญิงตบเนี่ยเหมือนเอาสำลีเข้ามาแปะ
อืมจ๋า
หน้าตาก็น่ารักอยากให้แม่ไปขอที่บ้าน
อาย
แสดงว่าเขารักมึงมากเพื่อน
รักมากเลย
รักมาก
เหรอ
เออ ไม่ต้องขอแท้
สูงโปร่งขาวตัวขนาดนี้กันไม่รักก็บ้าแล้ว
พูดอะไรเนี่ยเขินเนี่ยมันของเนี่ย เขินนะเนี่ย
เขินอะไร
ทำไมอ่ะ กลับบ้านใช่ไหมอ่ะ
อะไรวะ
จะกลับไปไหนแล้วฉีกหัวก่อนดีเขาอ่อยขนาดนี้หรอก
ขายหมูชาไปแถบนึง
ไม่คุยกับเขาอะ
มาเที่ยวกันดีกว่า
ได้ค่ะ
จูบเย้ยจันทร์
อยู่เยอะจันเหรอคะ
แจ่มๆสวยๆสมัยจ๋ามิวสิกจ้า
จัดไปเลยค่ะ
โอ้หัวละออน้องจะเยี่ยมอายไปทำไมหันมาไกลๆพี่จะอายไปไหนกัน โอ้นวลละออน้องจะเยี่ยมอายไปทำไมหันมาไกลๆพี่จะอายไปไหนกัน เดี๋ยว มึงไม่ร้องอ่ะ
ร้องไม่ได้ค่ะ
อ้าว อีงามไส้
อ้าวทำไมคะ
ไอ้มึงต้องร้องต่อกูอ่ะ
อ้าวต้องร้องต่อด้วยเหรอคะเนี่ย
มึงร้องไม่เป็นไงล่ะ
ร้องไม่เป็นเลยค่ะ
มึงฟังไหมนะ
ค่ะ
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูที่ท่านกำลังมองได้เปล่า
ร้องแค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละ
แล้วก็ไม่บอกแต่ทีแรก
หวานขออีกรอบกูเหนื่อยแล้วเนี่ย โอ้หนวลละอ๋อน้องจะเอ็มอายไปทำไมหันมาไกลๆที่จะอายไปไหนกัน
โอ๊ยไม่เอาโอ๊ยไม่เอาเขารู้ทัน
นี่แหละ
อายประจันเดี๋ยวที่ท่านกำลังบอก
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจอยากให้เราสมปอง
โอ๊ยไม่เอาโอ๊ยไม่เอาเขารู้ทัน
จันไม่มองและจันไม่มอง
น้ำเพชรน้ำเพชร เฮ้ยหูก้านคอเลย
ไอ้ปลาไหลไส้
น้ำเพชรรางวัลด้วย
อะไรเนี่ย
มึงไปเตะก้านคอทำไมนะฮะ
ไอ้เดี๋ยวเจะคิ้วติดหลังตีนจะได้ไงเดี๋ยว
ใจเย็นดิ
ไม่เอาอะไรเลยเมื่อกี้เลย
ใจเย็นดิเขาเป็น
จัดการ
ดีใช้ตรงใช้ตีนได้ไงเดี๋ยวมึงดูกูนี่
หน้าผากพี่เป็นอะไรล่ะคะ
ชนกันนะ
อ๋อพี่มีปานเป็นสัญลักษณ์จ้ะ
ล่ะคะ
ใช่
หนูว่าอยากถีบคนที่มีปานหน้าผากมากเลยค่ะพี่
พี่ก็รักพี่เต้เรามาเจอครั้งนี้เหมือนบุพเพสันนิวาสรู้ไหม
เหรอคะ
ใช่แต่หลังจากนี้ไปอะเวรกรรมกูล้วนๆเวรกรรมที่ต้องฝ่าฟันกันไป
ค่ะ
น้องชื่ออะไรจ๊ะ
จะเอาชื่อจริงหรือชื่อเล่นคะ
เอาชื่อจริงสิจ๊ะ
จะเอาแม่เรียกหรือพ่อเรียกคะ
เอาแม่แล้วกัน
จะเอาเพื่อนเรียกหรือคุณครูเรียกคะ
เอาเพื่อนสนิทดี
เอาจะเอาป้าป้าเรียกหรือแม่แม่คนดูเรียกคะ
อันนี้กูไม่อยากรู้จักมึงแล้วกัน
โอ้ย
เอาชื่ออะ
หนูเป็นลูกครึ่งค่ะ
รูปร่างอย่างเงี้ยเลยลูกครึ่ง
ลูกครึ่งเลยค่ะพี่
เป็นน้ำเพชรลูกครึ่งอะไรครับ
เสร็จ
ลูกครึ่งจีนค่ะ
จีน
ค่ะ
ลูกครึ่งจีนเหรอ
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อมาเรียรอเย่ค่ะ
จีนบ้าอะไรมาเรียนเราเย่
อ้าว ทำไมล่ะพี่
เป็นลูกครึ่งจีน
ใช่ค่ะ
พี่ก็ลูกครึ่งเหมือนกัน
ลูกครึ่งอะไรคะพี่อ่ะ
ใช่พี่ลูกครึ่งไทยสวีเดน
อ๋อไทยสวีเดน
น้องมาเรียรอเย่
ค่ะ
พี่ชื่ออาริยองจ้องจะเย่ อยู่ด้วยกันได้จ้ามาเรีย
เหรอคะ
ใช่จ้ะ
ค่ะ อยากอยู่ด้วยแล้วค่ะ
นี่อันนี้เรามาร้องเพลงคู่กันดีกว่า
เห็น
ร้องหวานๆซึ้งๆเลย
ได้เลยค่ะพี่
โอ้ ที่รักเอ่ยอยากบอกสามเชยว่าพี่ไม่เคยรักใคร อีบ้า มึงแหกปากทำไมล่ะกูยิ่งกลัวอยู่
หายล้มทั้งยืนเลย
อะไรอะพี่
ที่ใส่เสีย
ปากแตกแล้วมั้งเนี่ย
มึงฉี่ไม่ปานีเลย
ไม่ได้หรอกกูเก่งกับผู้หญิง
เออ เออ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่คุณมาช่วยเอาไว้
ไม่เป็นไรครับ
ถ้ายังไงก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
มันเป็น คือธรรมชาติของลูกผู้ชายที่ต้องช่วยเหลือเพศอ่อนแอกว่า
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ คือ ผมเนี่ยได้ยินเสียงร้องก็รีบมาช่วยคุณชื่ออะไรครับ
ฉันชื่อว่ากุสุมาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเนี่ยคุณชื่ออะไรวะ
สเมิงยาครับ
เสมอยาสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ เอกครับครับ
ค่ะ
คือมันอาจจะเป็นผู้บุพเพสันนิวาสก็ได้นะที่เรามาเจอกันตรงนี้
ไม่จริงเหรอคะ
สวัสดีครับ
เอ๊ะ ไอ้พูดแต่สวัสดีอยู่บ้านทำอย่างนี้ไม่แน่ทำจริง
ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว
กูถึงว่าหลานกูออกมาอยู่แต่อย่างเงี้ย
ไอ้บ้ามัน